ขอเจริญพรแก่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพพระเอสมธรรมรังสีวัดช่างทอง จะเทศนาธรรมชื่อว่าขันธสังยุตสังยุตตนิกายผูกถ้วน13เป็นอันดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสมายังภังกวาสาวัตถิยังเวหาลติเจตวันเนอนาถาปินเดกาสะอาลาเม ติตลาโคเปปัญจเมภิกขเวอุปันตนาคันธติ ลำดามธรรมเทศนามีปุปปาลาสืบกันมาแต่ใส่มาลอดได้กันทาติแห่งอุปายาวักมัสสิมาปันนาสังกาขันธสังยุตตา มีมาในขันธวาสังยุตตาเนกายสันลองสัทธาปดับปัญญาปาลเมตันตังลายมวลโมติมาตั้งใจอยู่ฟังธรรม จงจักสานำจำเอาธรรมในไว้เฮือนใดก็จักเป็นดังตามใต้สองมากาตังจักดำเนินตามเนื้อความพระปาบาลีว่าเอวเมสุตังดังนี้เป็นต้น อันข้าตนเจออนันตาหากได้สาดามลาฟังมาแต่ปากพัตตาทาการตาเจ้าสมัยยาคำหนึ่งนั้นเล่าภาษาทาสัพปัญญูเจ้า ก็ปาตันอยู่ปาดำ ปาทับอยู่นาพระเจตวันมหาวิหารอันเป็นอารามของนายอนาถาปิณฑิกาเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีแม่นมา ในกาลนั้นพระตถาก็เรียกหามันยังเจ้าภิกขุตั้งหลายมาพร้อมกันแล้วพระตนแก้วเทศนาว่าภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลาย อันว่าโอปาทานาขันธะคือขันธติกัมมกิเลสยึดมันเหล่านี้มีห้าประการก็โอปาทานาขันธะทั้งสี่เป็นดังลือนั่นจา คืออุปาทานะขันธะคือรูปอุปาทานะขันธ์คือเวทนาอุปาทานะขันธะคือสัญญาอุปาทานะขันธะคือสังขารอุปาทานะขันธะคือวิญญาณ ภิกขุตังหลายอุปาทานะขันธาตังห้าเหล่านี้กันว่าเรายังบ่รู้ตัวถึงอุปาทานะขันธาตังห้าอันมีปริวัตสี่คือ เวียนสี่รอบตามความเป็นจริงเพียงใดเราก็ยังบ่ยืนยันตนว่าเป็นโพธลโลภะสัมมาสัมโพธิญาณ อันเป็นความตันละโลยอยิ่งในโลกพร้อมกับตั้งเทวโลกมาลโลกพมโลกในโมสัตพร้อมโดยสมณะพระมณะเทวดาและมนุษย์เพียงนั้นเหมือน กันในเมื่อเรา ตาถากาตาเดโลยิ่งหันจริงยังอุปาทานะขันธหานมีเวียนรอบสี่ประการตามความเป็นจริงแล้ว เราจึงยืนยันว่าเป็นโยทันภูทันละโลพร้อมตั้งสัมมาสัมโพธิญาณอันเป็นความทันละโลยอดยิ่งในโลก พร้อมตั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมตั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์อันว่าเวียนรอบสี่นี้ดังเลอ กันคือว่ารู้ยิ่งซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้ความเกิดแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณรู้ความดับแห่งโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โลปฏิปทาอันยังสัตว์หือถึงความดับแห่งโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรู้อย่างนี้แล เรียกว่ารู้ยิ่งในปัญจขันธะรู้ความเกิดแห่งปัญจขันธะรู้ความดับปัญจขันธะรู้ปฏิปทาอันยังสัตว์หือถึงความดับแห่งปัญจขันธะรวมเป็นเวียนสี่รอบ มีอาการใดเศร้าพยภาการดังนี้ดีเลย อันว่ารูปนั้นเป็นดังลือจารูปคือมหาภูตรูปสี่ดินน้ำไฟลมและอุปาทายรูปคือรูปอันอาศัย มหาภูตรูปทั้งสี่รวมเข้ากับกันเป็นเรียกว่ารูปโลภะ สมุทัยะคือความเกิดขึ้นแห่งโลกมีเพราะอาหาระสมุทัยะคือความเกิดขึ้นแห่งอาหาร โลภะนิโรธะคือความดับแห่งโลภมีเพราะอาศัยอาหารนิโรธะคือความดับแห่งอาหาร อริยมรรคมีองค์8ประการนี้คือปฏิปทาอันยังสัตว์หือถึงโลภะนิโรธะดังนี้มรรคมีองค์8ประการนั้น คือสมาธิที่ความอันจอบสมาสังกัปโปความดับอันจอบสมาวาจาเจรจาจอบสมากัมมันตาการงานจอบ สมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตจอบสมาวายโมความเป็นจอบสมาสติระนึกจอบสมาสมาธิตั้งใจไว้จอบ โดลาภิกขุทั้งหลายก็สมณพราหมณ์เราได้เราหนึ่งรู้ยิ่งยังโลภรู้ยิ่งยังความเกิดแห่งโลภรู้ยิ่งยังความดับแห่งโลภรู้ยิ่งยังปฏิปทาอันยังสัตว์ถึงความดับแห่งโลภ โดยอาการดังนี้ปฏิบัติแล้วเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับแห่งโลภสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติดีแล้ว ปุกละผู้ใดปฏิบัติดีแล้วปุกละเหล่านั้นชื่อว่าฟังลงตั้งมั่นในพระธรรมวินัย เป็นผู้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพราะ ดับสนิทแห่งโลภเป็นผู้หลุดพ้นบ่ยึดมั่นถือมั่นในได้ชื่อว่าหลุดพ้นดีแล้ว ย่อมเป็นผู้มีกำลังเป็นของตนอันว่าความวงเวียนอันจักปรากฏขึ้นแห่งสังขารย่อมมีแก่ปุคคละเช่นนั้นดีเล เวทนานั้นเป็นดังหรือเวทนานั้นมีสองประการได้แก่เวทนาเกิดแต่จักขุสัมผัสสะเวทนาเกิดแต่โสตสัมผัสสะเวทนาอันเกิดแต่ฆานะสัมผัสสะ เวทนาอันเกิดแต่จิวหาสัมผัสสะเวทนาอันเกิดแต่กายสัมผัสสะเวทนาอันเกิดแต่มโนสัมผัสสะ การเสวยอารมณ์อันเกิดแต่อายตนะภายนอกและภายในมาในปะ ตบการ เรียกว่าเวทนาเวทนาเกิดขึ้นพอภาษาความกระทบกันโดยพอภาษาอาดับอริยมรรคแปดเป็นดังเป็นข้อปฏิบัติถึงความดับแห่งเวทนาแต่ดีลี สัญญานั้นเป็นดังลือจาสัญญานั้นมีหกประการได้แก่รูปสัญญาสัทธสัญญากันทสัญญารสสัญญาโพธพสัญญา ธรรมสัญญาความจำอารมณ์เหล่านี้แลเรียกว่าสัญญาสัญญาสมุตตญาเหตุเกิดสัญญามีเพราะภาษาสมุตตญาความเกิดแห่งภาษาสัญญานิโรธความดับแห่งสัญญามี เพราะภาษานิโรธความดับแห่งภาษาอริยมรรคมีองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติถึงสัญญานิโรธความดับสัญญา อันว่าสังขารนั้นเป็นดังลือจาสังขารคือว่าเจตนาหกประการได้แก่รูปสัญญาเจตนาความนึกคิดในโลก สัทธสัญญาเจตนาความนึกคิดในเสียงกันทสัญญาเจตนาความนึกคิดในกลิ่น รสสัญญาเจตนาความนึกคิดในโลกโพธพสัญญาเจตนาความนึกคิดในโพธพธรรมสัญญาเจตนาความนึกคิดในธรรมโลม นี่แลเรียกว่าสังขารสังขารสมุทัยเหตุเกิดสังขารมีพอภาษาสมุทัยความเกิดแห่งสังขารนิโรธความดับแห่งสังขารมีเพราะภาษานิโรธความดับแห่งภาษามีองค์มรรคแปดเป็นข้อปฏิบัติ ถึงความดับแห่งสังขารวิญญาณนั้นเป็นดังลือจาวิญญาณก็คือวิญญาณหกประการได้แก่จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณจิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ เหล่านี้แหละเรียกว่าวิญญาณวิญญาณสมุทัยเหตุเกิดเพราะวิญญาณมีเพราะความเกิดขึ้นเพราะความแห่งนามโลกวิญญาณนิโรธความดับแห่งวิญญาณมีเพราะความดับแห่งนามและโลก อริยมรรคมีองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติถึงวิญญาณนิโรธความดับแห่งวิญญาณดังนี้แต่ละ ดูลาภิกขุทั้งหลายอุปาทนาขันธะตังหามีอยู่อย่างนี้เราตถาคตะได้รู้ยิ่งยังอุปาทนาขันธะตังหาเหล่านี้ อันมีเวียนรอบสี่มีอาการสาวประการตามความเป็นจริงเราตถาคตาจึงรู้ยิ่งยืนยังว่า เป็นผู้ตันละโลแล้วยังสัมมาสัมโพธิญาณนั้นเป็นความตันละโลอย่างยอดยิ่งในโลกพร้อมตั้งเทวโลกมาละโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมตั้งสมณพราหมณ์ ความรู้อันยิ่งเวียนสี่รอบอาการสาวประการนั้นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปหนึ่งรู้ตามความเป็นจริงของขันธะตังห้า คือรู้ยิ่งถึงความเกิดแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปหนึ่งรู้ยิ่งถึงปฏิปทา อายังสัตว์ถึงความดับแห่งโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรอบหนึ่งเป็นสี่รอบมีอาการได้สาวประการดังนี้แต่ดีเล เทศนาในโอปายวัคปัตมาสิมาปันนาสกะแห่งขันธาสังยุตอันมีมาในขันธวรวัคสังยุตตานิกายท่านทั้งหลายได้ฟังมาแล้วดังนี้สาย ก็บังเกิดได้สันตาเกิดแถมปัญญาปารมีเป็นบุญญาราศีเตจลนานิติตาก็บังคมสมเด็จเสด็จ